สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนานุก็จะพาพี่ทุกคนมาหาของดีกันในไร่นะคะของดีที่ว่านั้นนานุก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกกันว่ายังไงนะคะ แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่ากือคลา กือคลาจะขึ้นหลังจากที่เราเผาไร่ไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดงน้ำอะไรเลยค่ะ พอเราเผาไร่เสร็จเราประมาณ สองสามวันเห็ดพวกนี้ก็จะขึ้นนะคะ นานุก็ไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยเขาเรียกกันว่ายังไงนะคะ แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่ากือคลา กือคลาคลา คลาย่อมาจาก ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะเป็นผงขี้เถ้านะคะ คลา แต่ว่านานุก็จะเรียกเห็ดชนิดนี้ว่ากือคลา แล้วก็ภาษาไทยนานุไม่รู้จักชื่อนานุก็เลยเรียกเองว่าเห็ดผงขี้เถ้านะคะ เพราะว่ากือคลาก็ย่อมาจาก ผงขี้เถ้านั่นแหละค่ะ คลา นี่ อันนี้ก็จะเป็นของดีนะคะ ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ดู มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆทุกคน เดี๋ยวนานุให้ดูนี่ มันจะขึ้นตามแบบนี้เลยนะคะ ไม่โดง ไม่โดงอะไรนะ ไม่โดงนางเลยนะคะ เขาจะขึ้นมาเองเลยค่ะ นี่ ใหญ่ด้วยนะคะ ดูสิ นี่ แล้วก็มีตรงนี้อีกบางอีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ ใหญ่มาก เห็ดผงขี้เถ้านะคะนานุไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกกันว่ายังไงหรือว่ามีหรือเปล่านะคะ แต่บ้านของนานุจะมีแค่ ปีละครั้งหรือไม่ก็ เจ็ดปีเราก็ได้กินหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าคนบนดอยเขาจะทำไร่หมุนเวียนกันนะคะ แล้วก็เห็ดพวกนี้จะขึ้นเฉพาะที่ตรงนี้ค่ะ นี่ ใหญ่มากอะวันนี้นานุโชคดีมากเลยนานุมาเจอเห็ด นี่ แค่สองดอกก็พอกินแล้ว ใหญ่มาก เดี๋ยวนานุจะพาพี่ๆทุกคนไปหาเห็ดพวกนี้กันเรื่อยๆนะคะ วันนี้นานุเอากระเป๋าแบรนด์เนมของนานุมา ใหญ่มาก นี่ เดี๋ยวนานุให้ดูกระเป๋าแบรนด์เนมของนานุนะคะ นี่ กระเป๋าแบรนด์เนมของนานุยี่ห้ออะไรนานุก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เราไปหาเห็ดกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวนานุจะพาพี่ๆทุกคนหาเห็ดนะคะ เมื่อกี้นานุเห็นแวบๆอยู่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีเยอะด้วย เมื่อกี้มีไหนนะ ตรงนู้น แต่ว่าเราไปเก็บตรงนี้กันก่อนนะคะ โอ้ย สะดุดลง ไม่เป็นไร ไปกันต่อ นี่ เมื่อกี้นานุเห็นแวบๆอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มีเยอะมาก มีหลายดอกด้วย เห็นไหมคะ มีหลายดอกด้วย นี่ นี่ตรงนี้ก็มี เราก็จะเก็บเห็ดกันเราก็จะเก็บเห็ดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ อ่องพอดีเลยค่ะไม่แก่นะคะแล้วก็ไม่หนุ่มเกินไปด้วย พอดีเลย นี่ มีเยอะมากเลย กระเป๋าแบรนด์เนมของนานุวันนี้น่าจะเต็ง นี่ โอ้ยเดี๋ยวเราก็สะดุดลงอีก เอ้ยอะไรแทงนานุเนี่ย นี่ ตรงนี้เมื่อกี้นะคะที่นานุสะดุดลงเดี๋ยวเรา ไป เก็บเห็ดกันต่อเมื่อกี้นานุเห็นแวบๆว่ามันขึ้นมาอยู่แถวนี้นะคะ นี่ไม่มีใครเชื่อแน่ๆว่าเห็ดจะอยู่แบบนี้นะคะ เห็ดจะอยู่แบบนี้จริงๆนะคะเห็นกันไหม เราต้องใช้สายตาของเรานะคะมองดีๆนะคะนี่มีสองดอก เห็นไหม บอกแล้วว่าเราต้องหากันแบบว่า นี่ ว้าวสุดยอดมากเลยอะ ดูสิ น่ากินมาก ดู ดู สวยงามมากเลยอะพี่ๆทุกคนดูสิ นี่ ใส่กระเป๋าแบรนด์เนมของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนั้นเห็นไหมเห็นกันไหมมีตรงนั้นอีกสองดอก ว้าวตรงนั้นอีกสี่ดอก โอ้ย เดี๋ยวเราเราเก็บเห็ดกันก่อน นี่ นี่ไม่มีใครเชื่อแน่เลยว่าเห็ดจะขึ้นมาในที่แบบนี้ดูสิ อันนี้ดีมากเลยอะ ราก็ยาวๆนี่ จะขึ้นแบบนี้นะคะพี่ๆเห็นไหมสังเกตนะคะว่าเห็ดจะขึ้นแบบนี้นี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ ตรงนี้ด้วย สังเกตนี่เห็ดจะขึ้นแบบนี้นะคะนี่ แล้วนุ่มมองก็ไม่ออกนะคะว่ามันจะเป็นเห็ดอะเห็นไหม นี่ มันพรางตัวเหมือนเหมือนขี้เถ้าเลย นี่บันอันนี้ดอกนี้ใหญ่ แล้วก็ดอกนี้ด้วย ดอกนี้ดีมากเลยกำลังออกพอดีเลย มีไหม มันจะพรางตัวแบบนี้นะคะพี่ๆทุกคนนี่ ตรงนี้ มีไหม ช่วยกันหานะคะพี่ๆทุกคนเห็ดพวกนี้มาพรางตัวเก่งมากเลย ขนาดนานุยังหาไม่เจอเลย นี่ บอกแล้ววันมันพรางตัวเก่ง นี่ พรางตัวเก่งมากเลย นี่ สุดยอด ดูสิ แทบจะดูไม่ออกเลยว่ามีเห็ดอยู่ตรงนี้ พี่ๆทุกคนนานุเจออีกแล้ว ตรงนี้เยอะกว่าเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใหญ่มากด้วย เดี๋ยวนานุจะพาพี่ๆทุกคนดูนะคะ ว้าว ดีใจอ่ะ วันนี้นานุมาคุณมากเลย มาคนเดียวด้วย สงสัยต้องได้เยอะแน่ๆเลย เดี๋ยวนานุจะให้ดูนะคะ ดีใจมากเลย นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่ ตรงนี้มีสอง แล้วก็อีกตรงนี้มีสอง ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีด้วย ตรงนี้ใหญ่มากเลย ว้าว นี่ เห็นไหม ตรงนี้มีอีกสอง แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีก ตรงนี้อีก มีอีกไหม มีอีกไหม ว้าว วันนี้นานุได้เยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาของเห็ดกัน เอ้ย นี่ นี่ ยังถองไม่เสร็จนะคะ ตรงนั้นนานุยังไม่ได้ถอง แต่ว่าเราใส่กระเป๋าก่อน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเห็ดนะคะ กำลังพอดีเลยค่ะ ไม่แก่ เราหาเห็ดกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เต็มกระเป๋าแบรนด์เนมของเราแล้วนะคะ นี่หน้าตาของเห็ด วันนี้เราได้เห็ดเยอะมากเลย กือคลาเห็ดขี้เถ้า กระเป๋าแบรนด์เนมของนานุใหญ่มาก แล้วก็นานุก็ได้เห็ดมาเยอะมาก ได้เต็มกระเป๋าเลย เดี๋ยวนานุขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ นานุต้องกลับบ้านอีกไกลเลยค่ะ เดี๋ยวนานุให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่นานุต้องเดินกลับบ้านนะคะ พี่ๆทุกคน ถนนอยู่ตรงนู้นค่ะ เห็นไหม ไกลมากเลย นานุขึ้นมาเมื่อกี้ไกลมากเลย แล้วก็หมู่บ้านของนานุก็อยู่ตรงนู้นนะคะ มองลงไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ เราก็เดินลงไปด้วยหาเห็ดไปด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็ได้เห็ดมาเยอะมากพอสมควรแล้วนะคะ หลังจากที่เราหากันมาได้สักพักหนึ่งนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมของนานุเต็มไปด้วยเห็ดเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเห็ดนะคะ คือคลานะคะ ภาษาไทยนานุไม่รู้อ่ะ นานุรู้แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าคือคลา คือคลา ภาษาไทยน่าจะเรียกว่าเห็ดขี้เถ้า เพราะว่าคลาย่อมาจากขี้เถ้า เป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ ผงขี้เถ้า นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นานุด้วยนะคะ แล้วก็รอดูคลิปหน้านะคะ ว่านานุจะทำเมนูอะไรให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ แต่ตอนนี้นานุขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย